แวบ จะเอ๋ โอ้โห เนี่ย บรรยากาศแบบนี้เช้าๆเนี่ยโหว่ายน้ำเล่นเพลินๆเลยนะ เนี่ย ว่ายสวนกันเลยนะ แหม มันเยอะกันจริงๆเช้าๆนี่บรรยากาศดีฮะ ว่ายน้ำเล่นกันเพลินๆเลย อาหารอุดมสมบูรณ์ฮะ เลาะริมตลิ่งกัน แม่โน่น เจ้าเต่าโน่นเขาอยู่บนขอนไม้ฮะนะ นั่ง อาบแดดสบายๆให้ยืดคอจ้ะ เจ้า ตัวเงินตัวทองก็ เลาะริมตลิ่งไปเรื่อยฮะนะ นี่แหละ ธรรมชาติของที่นี่ฮะ ดูแลสบายตาสบายใจฮะ เนี่ยดูฮะเลาะไปเลาะมาวนมาหาน้าเล็กอีกละ อยู่ ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะเนี่ย นี่แหละเช้าๆก็เนี่ยว่ายน้ำวนไปวนมานะฮะ หาเหยื่อกัน เพลินๆฮะ ดูแล้วก็ สบายตาเหมือนกันนะ เพลินๆดีฮะ ธรรมชาติฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ